วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าไม่พูดไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ แต่ว่าเราคงไม่ได้พูดถึงเรื่องวิเคราะห์ว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงชนะเยอะนะครับหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าหลายช่องก็วิเคราะห์ไปละแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในมุมของคำว่า charismatic leader นะฮะหรือว่า charismatic leadership นะว่าทำไมผู้นำที่มี charisma ซึ่งไม่ได้บอกว่าดีหรือเก่งนะแต่มี charisma เนี่ยเป็นลักษณะแบบหนึ่งแล้วกันเป็น character ประเภทหนึ่งนะครับมักจะได้รับชัยชนะโดยเฉพาะในเวลาแบบนี้ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้าน sub ด้วยนะครับ Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น 4 หลักสูตรออนไซต์ 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา branding ที่จดจำง่ายสร้างแบรนด์ Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น Loyal Customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @mission to the moon
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ก่อนอื่นก่อนจะเข้าถึงประเด็นนั้นก็ recap เร็วๆนะฮะก็โดนัลด์ทรัมป์ก็จะเป็นผู้นำสหรัฐคนใหม่ประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ซึ่งคงไม่มีแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าชนะเยอะ นะชนะเยอะเกินคาดพอสมควรของหลายเซียนนะฮะแล้วก็ตัวผมเองด้วยผมก็คิดว่า น่าจะสูสีกว่านี้นะส่วนตัวมีความรู้สึกนิดๆเหมือนกันว่าโดนัลด์ทรัมป์จะชนะแต่ก็ไม่แน่ใจ แต่มีความคิดมีความเชื่อว่าก่อนเลือกตั้งว่าผลมันน่าจะสูสีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผลค่อนข้างห่างแล้วก็เป็นการชนะแบบ Electoral College ด้วย แล้วก็ชนะ Popular Vote ด้วยนะครับ ก็คือนับคะแนนตามกติกาเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะฮะ ซึ่งก็คือว่าใครไปชนะที่รัฐไหนมีตัวแทนผู้แทนเท่าไหร่เนี่ยนะก็เอาไปหมดเลยนะครับ อย่างแคลิฟอร์เนียมี 50กว่าคนนะใครชนะรัฐนี้ก็ได้หมดเลย 50 คน คุณจะชนะแค่ 1 เสียงนะฮะคุณก็ได้ 50 คนไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้50 คนนั้นก็มาเลือกประธานาธิบดีอีกทีนึงนะครับก็เป็นระบบที่จริงๆมันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันถ้าเล่าถึงเรื่องนี้นิดนึงนะก็คือว่าสมัยก่อนนะฮะตอนนู้นนะสมัยที่แบบสร้างประเทศใหม่ๆนะครับเขากังวลว่า ถ้าเกิดว่านับแบบ popular vote แบบตรงๆ แบบที่คุ้นเคยในประเทศอื่นก็คือว่าคุณได้เสียงชนะเยอะก็คือเอาชนะเอาไปตำแหน่งไปอะไรเงี้ยนะเขากลัวกังวลว่าไอ้รัฐเล็ก ๆ ตรงกลางนะครับเล็กๆในที่นี้หมายถึงว่าคนน้อยนะจริงๆพื้นที่เยอะนะแต่ว่ารัฐในสหรัฐอเมริกาถ้าทุกท่านนึกแผนที่ออกเนี่ยนะในรัฐในสหรัฐอเมริกาที่อยู่ตรงกลางๆนะฮะมันจะเป็นที่ที่คนอยู่น้อยนะฮะความหนาแน่นน้อยแล้วก็ความเจริญน้อยกว่าพูดจริงๆนะครับเทียบกับ2ฝั่งก็คือฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกที่อยู่ติดทะเลตรงนั้นจะเจริญนะฮะเมืองใหญ่ๆก็มักจะอยู่เกาะอยู่ตามขอบทะเล นะครับเขาก็กังวลว่าถ้าเกิดว่านับแบบ popular vote เนี่ยไอ้เมืองชายฝั่งก็จะเป็นตัวตัดสินตลอดแล้วผู้นำก็จะไม่ได้สนใจรัฐตรงกลางเพราะว่าฉันไปเก็บซ้ายขวาได้หมดก็ชนะอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของไอ้เรื่อง electoral college นะนี่มันแบบสั้นนะจริงๆเวอร์ชันยาวมันยาวกว่านี้ นะฮะแต่ว่ามันก็มีเนี่ยมันก็จะมีข้อโต้แย้งที่ว่าเฮ้ยบางทีแบบมันทำให้ผลการเลือกตั้งแปลกๆนะครับเช่นคราวที่โดนัลด์ทรัมป์คราวที่แล้วนั่นแหละนะคราว 2016 ครั้งนั้นเนี่ยจริงๆ popular vote คือถ้านับเสียงคนอเมริกันเนี่ยโหวตให้ฮิลลารีคลินตันมากกว่านะครับแต่ว่าพอนับแบบ electoral college แล้วเนี่ยนะฮะตามกติกาของรัฐธรรมนูญสหรัฐเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ไปรอบนั้นนะฮะแต่ว่ารอบนี้จริงๆชนะทั้ง2อย่างนะชนะ popular vote ด้วยชนะ electoral college ด้วยนะครับแล้วก็น่าสนใจก็คือว่าในรัฐที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นรัฐของ Republican อยู่แล้วนะฮะเขาชนะเยอะขึ้นนะถ้าไปดูตัวเลขนะฮะชนะเยอะขึ้น นะครับในขณะที่รัฐที่เคยแพ้ก็ชนะ นะโดยเฉพาะใน battleground state นะครับ battleground state ก็หลายท่านก็คงจะได้ฟังกันมาหลายรอบแล้วแหละมันก็คือรัฐประมาณ7รัฐนะฮะที่ผลมันจะไม่แน่นอนว่าเป็นรัฐของ Democrat หรือ Republican ก็คือมีโอกาสที่จะสวิงไปได้ซ้ายขวาแล้วก็ไอ้รัฐพวกนี้แหละที่จะเป็นตัวตัดสินนะฮะเพราะว่ารัฐอย่างแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็แน่นอนฮะเลือก Democrat แน่นอนอยู่แล้วยังไงก็ชนะเท็กซัสก็เลือก Republican ค่อนข้างแน่นอนคือกว่าจะเปลี่ยนได้ผมว่าอาจจะต้องอีกหนึ่ง generation อะถึงไอ้เรื่องนี้ถึงจะเปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ7รัฐนั้นก็เลยมีความสำคัญมากทีนี้น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าเวลาเขาไปเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบเนี้ยคือเวลาเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่เลือก เฉพาะเรื่องเดียวเขาถือว่าไหนๆคนมาใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยก็เลือกมันคือ แต่ละรัฐก็จะมีหลายเรื่องเช่นตอนนั้นอาจจะ วุฒิสมาชิกต้องเลือกพอดีสมมุตินะฮะหรือว่าสสต้องเลือกพอดีหรือบางทีผู้ว่าการรัฐอะไรแบบที่มันต้องเลือกตั้งอะนะฮะหรือบางทีแม้กระทั่งเขาจะทำแบบเหมือนคล้ายๆกับอะไรเขาเรียกว่าอะไรประชามติในประเด็นอะไรสักอย่างหนึ่งของรัฐนั้นน่ะเขาก็ถือโอกาสเนี่ยทำไปเลยเพราะฉะนั้นคนอเมริกันไปโหวตวันก่อนเนี่ยนะฮะก็คือบางรัฐก็คือเลือกอะไรเต็มไปหมดเลยเพียบนะฮะได้ลงออกเสียงเพียบเลยเนี่ยทีนี้ผลปรากฏว่าในสภาสูงก็คือ Senate นะฮะก็ Republican ก็ได้เสียงข้างมากเหมือนกันแล้วก็ในสภาล่างด้วยนะตอนนี้นะฮะสสเหมือนกันก็แปลว่าทรัมป์เนี่ยเข้าบริหารประเทศในต้นปี 2025 เนี่ยอำนาจเต็มเลยนะฮะถ้าเราได้ฟัง speech ของทรัมป์เรื่องว่าเขาได้ mandate อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มเข้าเรื่องอันนี้ออกนอกยังไม่เข้าประเด็นเรื่อง charismatic leadership คือ ถ้าเราได้ฟัง speech ของทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาพูดคำหนึ่ง ว่าเขาได้ mandate จากคนอเมริกัน ก็คือได้เหมือนกับได้รับอนุมัติแล้วกันนะใช้คำว่าอาญาสิทธิ์ได้ไหมได้รับฉันทามติจากประชาชนนะครับให้ไปจัดการเรื่องราวต่างๆนะตามที่เขาประกาศนโยบายมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าชนะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าชนะขาดเนาะแต่ก็ชนะเยอะแล้วกันเยอะกว่าที่คนคาดไว้นอกจากนั้นเนี่ยยังคุมเสียงได้ทั้งสองสภาด้วยนะครับดังนั้นก็ได้ mandate จริงๆนะแล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องบอกว่าหลายคนก็พูดนะบอกว่าถ้าทรัมป์ทำอะไรหลังจากนี้เนี่ยไม่มีข้ออ้างละหมายถึงว่าถ้าทำแล้วมันไม่สำเร็จอย่างที่พูดไว้เนี่ยนะครับไม่มีข้ออ้างใดๆเพราะว่าตอนนี้กุมอำนาจเต็มที่จริงๆนะฮะเป็นประธานาธิบดีที่มีอำนาจเต็มจริงๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของผลการเลือกตั้งที่หลายคนก็ไม่ชอบทรัมป์มาพูดตรงๆเลยแล้วกันเนาะเราจะได้ ไม่ชอบทรัมป์แล้วก็รู้สึกว่าทำไมนะทำไมคนแบบลักษณะแบบทรัมป์เนี่ยถึงได้มาเป็นประธานาธิบดีได้นะฮะก็ต้องบอกว่าถ้าเรามองในวิเคราะห์ในมุมของ charismatic leadership ในวันนี้เนี่ย charismatic leadership เนี่ยเป็นยังไงอ่ะลักษณะเป็นยังไงนะครับผมเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ charismatic leadership ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเก่งหรือเป็นคนดีนะไม่เกี่ยวนะฮะเขามี charisma เฉยๆแต่เผอิญว่าใน ลักษณะแบบการเลือกตั้งหรืออะไรแบบนี้ที่เราไม่ได้ดูลงรายละเอียดเยอะมากนะฮะคนส่วนใหญ่ไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันเลือกตามความรู้สึกเวลาคนใช้ความรู้สึกกับการตัดสินใจผลของ charismatic leadership เนี่ยจะมีเยอะมากสูงมากนะฮะทีนี้ charismatic leadership มีอะไร 1. สิ่งที่เขามีวิสัยทัศน์ชัดเจนและน่าดึงดูด นะฮะ คือเอางี้สามารถอธิบายภาพในอนาคตได้เห็นให้ชัดๆนะฮะ แล้วก็ คือทำให้คนคิดภาพตามออกเลยว่าเนี่ยแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นดังนั้น charismatic leadership เวลาสื่อสารเรื่องอะไรจะพูดแล้วง่ายฟังดูง่ายเพราะว่า เขาต้อง ทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกับเขาให้ได้นะฮะ การสื่อสารเนี่ยจะโดนเป้าหมายอย่างทรงพลังเลยผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งแล้วกันผมคิดว่าหนึ่งในประเด็นที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ immigrant นะฮะ คนอเมริกัน เยอะที่รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยถูกแย่งงาน จากผู้อพยพแล้วทรัมป์ก็เอาจุดเนี้ย ตีเลยบอกว่าเราจะต้องเอางานกลับมาให้คนอเมริกันอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะกับคนผู้มีรายได้น้อยอ่ะนะครับจริงๆคือเป็นก็คือว่าคือคนที่รู้สึกเยอะแล้วกันคือผู้มีรายได้น้อยนะฮะซึ่งก็เป็นจำนวนมากในนั้นเป็นคนขาวด้วยก็มีนะมากมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเขาสื่อสารให้เห็นว่าเราจะเอางานกลับคืนมาให้คุณเราจะเอาความมั่งคั่งกลับคืนมาให้คุณจากมีผู้ร้ายด้วยก็คือ immigrant ที่แย่งคุณไปนะซึ่งในความเป็นจริงเป็นยังไงเนี่ยเราว่าอีกทีหนึ่งแต่นี่คือสิ่งที่ทรัมป์สื่อภาพออกไปในขณะเดียวกันเขาก็พูดต่อไปอีกด้วยว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่ immigrant นะคนต่างชาติประเทศอื่นๆเนี่ยที่มาเอาทรัพยากรสหรัฐไปเนี่ยเราจะไปดึงกลับมานั่นคือภาพที่เขาฉาย นะฮะการที่บอกว่าเราจะเพิ่มมาตรการทางการค้าเรื่องภาษีต่างๆนานากับจีนกับประเทศอื่นด้วยเนี่ยมันก็คือการบอกว่าเราจะเอาความมั่งคั่งเนี่ยกลับมาที่อเมริกา ก็คือกลับมาที่สโลแกนของทรัมป์ไอ้ MAGA นะ Make America Great Again เนี่ยผมคิดว่าเราชอบไม่ชอบเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาสื่อสารภาพนี้ออกมาได้ชัดเจน และตรงประเด็นกับกลุ่ม แล้วมันทัชใจ เพราะตอนนี้ถามว่าปัญหาเรื่องอะไร เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดนะฮะของคนส่วนใหญ่ในอเมริกา ก็ต้องบอกว่ามันก็คือเรื่องปากท้องนั่นแหละ นะฮะเรื่องอื่นมันจะมีน้ำหนักสู้เรื่องปากท้องไม่ค่อยได้ นะฮะ เศรษฐกิจอเมริกาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะต้องบอกงี้ก่อนเศรษฐกิจอเมริกาที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแล้วก็ ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลของโจไบเดนทำได้ไม่ดีนะด้วยนะแต่ความรู้สึกไม่ใช่คำนี้ความรู้สึกมันไม่ค่อยดีคือเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องตัวเลขก็ส่วนหนึ่งเวลาเราบอกพูดว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีเราก็ดู GDP ดู non farm payroll ดูนู่นดูนี่ใช่ไหมดูอัตราการว่างงานอะไรแบบเนี้ยแต่ความรู้สึกของคนเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ย ซื้อของมันแพงขึ้นไหม นะค่าอาหารเนี่ยไข่นมแพงขึ้นไหมขนมปังแพงขึ้นไหมพวกนี้คือความรู้สึกต่อให้ตัวเลข GDP บอกหรือตัวเลขเงินเฟ้อบอกอีกอย่างนึงแต่ถ้าของจริงๆที่คนรู้สึกมันเป็นอีกอย่างนึงอันเนี้ย คนอเมริกันก็รู้สึกเรื่องนี้มากใช่ไหมครับทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นตอนที่เรแกน โรนัลด์เรแกนเนี่ยนะครับโค้งสุดท้ายตามอยู่นะตามอยู่ แล้วโค้งสุดท้ายมาชนะตอนนั้นได้เนี่ยนะฮะเพราะเขาพูดคำหนึ่งบอกว่าคุณลองนึกถึงซิว่า ถ้าชีวิตที่ผ่านมา4ปีของคุณน่ะ มันดีขึ้นหรือแย่ลงถ้าดีขึ้นคุณก็ไปเลือกคู่แข่งผมตอนนั้นน่าจะเป็นจิมมี่คาร์เตอร์มั้งนะฮะถ้าดีขึ้นก็ไปเลือกก็คือประธานาธิบดีคนเดิมนะฮะถ้าคุณคิดว่าแย่ลงถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนคือมันเป็นประโยคทำนองนี้นะฮะในการดีเบตครั้งสุดท้าย1อาทิตย์ก่อนเลือกตั้งแล้วมันพลิกโพลเลย โพลซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรแกนเนี่ยตามอยู่พลิกมานำแล้วก็ชนะนะฮะด้วยไอ้ประโยคนี้แหละคำถามว่าเฮ้ยคุณคิดว่าชีวิตคุณมันดีขึ้นหรือแย่ลง นะครับทีนี้เนี่ย โอเคพอพูดประเด็นนี้ว่าสื่อสารชัดเจนนะครับต้องมีทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นด้วยนะฮะโดนัลด์ทรัมป์เองก็ ถ้าไปวิเคราะห์นะครับก็มีการใช้ภาษากายภาษาท่าทางเนี่ยที่เหมาะสมโทนเสียงที่ปลุกเร้าและมี storytelling น่าสนใจด้วยนะบางทีเนี่ยต้องบอกว่า storytelling ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแปลกมาก แปลกมากนะฮะถ้าใครจำได้ตอนนั้นมันมีตอนที่เขา ไปสังหารผู้นำที่ชื่ออบูนาซาฟหรือขออภัยนะจำชื่อประมาณนี้ผู้นำอัลไคด้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะแล้วก็ นานแล้วนะเรื่องนี้นานละสมัยที่เป็นประธานาธิบดีนะแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์แถลงข่าวเล่าแบบ เหมือนเล่านิทานอะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะแล้วเหมือนแบบพูดไปเรื่อยๆนะฮะแบบเป็นเหมือนเล่าที่เราอยากลองไปกดฟัง YouTube ดูนะแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินประธานาธิบดีแถลงข่าวแบบนี้เลยอะนะฮะคนชอบทุกคนหรือเปล่าคิดว่าไม่ แต่ผมคิดว่าสำหรับฐานแฟนเขาเนี่ยมันดึงดูด เป็นวิธีการ storytelling ที่ดึงดูด จังหวะจะโคนวิธีการเล่าการเลือกใช้ศัพท์นะฮะบุคลิกภาพอ่ะคนที่เป็น charismatic leader เนี่ยบุคลิกภาพสำคัญมากหนึ่งต้องรู้สึกมั่นใจในตัวเอง มีพลังงานเชิงบวกกระตือรือร้น นะฮะ แสดงความจริงใจเห็นอกเห็นใจเข้าใจ และมีอารมณ์ขันด้วย สามารถมีอารมณ์ขันในบางสถานการณ์ที่เหมาะสมได้ ไม่ใช่อารมณ์ขันแบบไม่เหมาะสมนะครับผมขอเน้นอีกย้ำอีกครั้งนึงว่า charismatic leader ไม่ได้แปลว่าเก่งหรือไม่เก่งดีหรือไม่ดีนะครับถ้าหากว่าเรามองในประวัติศาสตร์ มีใครบ้างที่เป็น charismatic leader มีเยอะมากนะครับ ดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ชัดเจนเลยนะฮะ ไอ้ speech I have a dream เนี่ยเป็น โอ้โห เรียกว่าเป็น testament เลยนะ ของ charismatic leadership เนี่ยต้องเอามาศึกษาเลยนะครับ Nelson Mandela นะฮะ Barack Obama Barack Obama นี่ very charismatic นะฮะ Oprah Winfrey จอห์น F. Kennedy นะฮะ Jacinda Ardern even Elon Musk ก็ very charismatic ถ้าเป็นคนไทยชอบไม่ชอบไม่รู้นะ แต่ว่า คนที่ มี charisma เยอะมากๆ คุณทักษิณอย่างเงี้ย คุณพิธานะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นคนที่มี charisma เยอะมากๆนะฮะกลับมาที่เรื่องของเราต่อ ทีนี้อีกมุมหนึ่ง ที่สำคัญมากนะครับ ก็คือว่าเป็นคนที่มี EQ ด้วย EQ ในมุมของผู้นำคือสามารถจับสภาพแวดล้อมได้เร็ว ต้องเข้าใจว่าบรรยากาศในห้องตอนนั้นน่ะ มัน ประมาณไหนแล้วมันควรจะเกียร์เรื่องไปทางไหนดีอันนี้คือ EQ ของผู้นำ นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ามีเสน่ห์ เฉพาะตัว บางคนเนี่ยเขาจะแบบ เวลาไปลงพื้นที่หรืออะไรเงี้ยนะฮะเขาจะดูเป็นกันเองมากๆ คือเข้าถึงได้สุดๆไอ้อย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าเป็นมีเสน่ห์เรียกว่าแม่ยกกรี๊ดอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะคือมีเสน่ห์แบบนี้ก็จะเป็นมุมของ charismatic leader ทีนี้ คำถามก็คือว่าแล้วถ้าเราอยากพัฒนาตัวเราให้มีความเป็น charismatic มากขึ้นนะฮะ จะทำยังไงได้บ้างอ่ะนะฮะ อันแรกเลยเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องฝึกการพูดก่อนนะฮะฝึกการพูด ต้องฝึกพัฒทักษะการเล่าเรื่อง 1 เราศึกษาก่อนว่าโครงสร้างการเล่าเรื่องที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปดูเลยว่าโครงสร้างการเล่าเรื่องเนี่ยเวลาคนเก่งๆเขาเล่ากันเนี่ยมันจะมีโครงสร้างอยู่นะฮะซึ่งมันจะคล้ายกับลักษณะของโครงสร้างภาพยนตร์นะบางคนก็จะเล่าแบบไม่มีอะไรเหตุการณ์เดินมาเป็น ordinary people เสร็จแล้วเกิดเหตุการณ์หนึ่งซึ่งทำให้เขาต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง แล้วก็ happy ending อะไรเงี้ยนี่คือโครงสร้างของหนังปกติ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ต้องมีตัวอย่างในหัวเยอะ เวลาพูดไปถึงเรื่องอะไรเนี่ยมันจะต้องมีตัวอย่างมา support เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจเก็บอยู่ในสต็อกเยอะๆนะครับฝึกเล่าเรื่องให้กระชับและน่าติดตาม บางคนพูดไปเรื่อยแบบเขาเรียกว่า rambling อ่ะบ่นอ่ะผู้นำพูดยาวได้นะครับ แต่ต้องพูดยาวเราต้องน่าติดตามคำว่ากระชับไม่ได้แปลว่าสั้นนะ คำว่ากระชับไม่ได้แปลว่าสั้น แต่ว่าพูดในสิ่งที่จำเป็นนะฮะ อีกอันหนึ่งฮะต้องฝึก metaphor คือการอุปมาอุปไมยสังเกตไหมผู้นำ ที่มี charismatic เนี่ยจะมีการเปรียบเทียบตลอด เพราะเขารู้ว่าบางอย่างที่เขากำลังจะอธิบายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก นะฮะดังนั้นการเปรียบเทียบจะทำให้เขาเรียกว่า simplify things และอันเนี้ยมัน work กับความรู้สึกของผู้คนมากนะครับ ถ้าจะฝึกทำยังไง นะฝึกทำยังไง นอกจากศึกษาเรื่องที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสำคัญมากต้องบันทึกวิดีโอตัวเอง แล้วมาดูแล้วดูซิว่าเสียงเราเนี่ยจังหวะจะโคนเนี่ยดีหรือยังบางคนนะครับพอมาดูตัวเองเนี่ยอย่างผมเนี่ยเวลาไปอัดเสียงตัวเองแล้วมาดู ผมจะพบว่าบางทีเนี่ยผมกลั้นหายใจตอนพูดนะ แล้วพูดประโยคยาวๆแล้วไม่หายใจเนี่ยแล้วเสียงคำหลังๆมัน drop ต้องฝึกนะอันนี้เพราะมันเป็นนิสัยติดมาตั้งแต่เด็ก นะครับ หรือบางคนจะติดคำบางคำเป็นไหมบางคนจะแบบ ได้ยินแล้วแบบจะติดคำบางคำผมก็มีคำที่ผมติดนะฮะก็ต้องพยายาม ไม่พูดอ่ะเวลา คือถ้าเรา คิดถึงไอ้คำนี้ หมายถึงว่าคิดว่าเราระวังคำนี้นะมันก็จะค่อยๆฝึกไปได้นะครับมันจะมีชมรมฝึกพูดด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับที่ฝรั่งเขาจะมี Toastmaster อะไรเงี้ยแต่ว่าเมืองไทยก็มีนะครับอีกอันนึง สำคัญเหมือนกันนะคือการฝึกบุคลิกภาพอันนี้ไม่ใช่คำพูดละเป็นท่าทางการใช้มือ การเดินบนเวที การเขาเรียกว่าการ control stage นะว่าจะต้องเดินเยอะแค่ไหน นะครับ ถ้าต้องพูดกับโพเดียมต้องทำยังไงโพเดียมเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากผมบอกเลยนะสำหรับการพูดที่ในที่สาธารณะนะโพเดียมนี่แบบปราบเซียนจริงๆนะฮะแต่ว่าในบางกรณีมันต้องใช้ยกตัวอย่างประธานาธิบดีต้องพูดกับโพเดียมอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่เนาะเขาจะใช้โพเดียมมันมีหลายเหตุผลเหตุผลหนึ่งซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็คือมันเป็นเหตุผลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะโพเดียมเนี่ยมันตัวมันกันกระสุนแล้วมันสามารถต่อกระจกขึ้นมากันกระสุนขึ้นมาเคยเห็นไหมฮะเวลาประธานาธิบดีพูดอ่ะมันจะมีกระจกกันกระสุนขึ้นมา อันเนี้ยมันคือเหตุผลหนึ่งด้วยนะแล้วก็หลายคนก็รู้สึกอุ่นใจเวลามีโพเดียมให้เกาะอะไรเงี้ยแต่ ผู้นำที่ charismatic leadership ก็จะพูดฟรีสไตล์คือใช้ไมค์เดินได้เหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำได้ทั้งสองแบบ นะฮะการแต่งตัว อันนี้ก็มีเหมือนกันคนที่เขาวาง character ของตัวเองสังเกตดูว่านักพูดเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีวิธีการแต่งตัวที่ชัดเจนคือเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าคนเนี้ยคือเขามี character แบบนี้นะฮะแล้วก็การดูกระฉับกระเฉงก็สำคัญอันนี้มันเป็นความรู้สึกผมพูดจริงๆอันนี้ก็ต้องพูดกันยอมรับกันตรงๆว่าอย่างทรัมป์ก็ไม่ได้อายุน้อยจริงๆทรัมป์เป็นประธานาธิบดีรอบนี้ก็คือจะอายุเยอะที่สุดนะครับตอนเป็นรับตำแหน่งนะฮะ แต่ทรัมป์แม้ว่าไม่ได้อายุน้อยแต่ก็ดูกระฉับกระเฉงกับโจไบเดน แล้วความกระฉับกระเฉงนี่มันสำคัญสำหรับผู้นำ มันแสดงถึงพลังอะนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ฝึกอีกอันนึงก็คือฝึกวิเคราะห์สถานการณ์รอบตัวยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเลือกตั้งสหรัฐผลเป็นแบบนี้ลองวิเคราะห์ซิว่ามันเป็นยังไงนะครับฝึกกำหนดเป้าหมายที่ท้าทายสุดๆแต่เป็นไปได้นะต้องเป็นไปได้ด้วยนะครับฝึกคิดเชิงกลยุทธ์แล้วก็ ฝึกวิธีการร้อยเรียงเรื่องพวกที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยให้ออกมาให้ได้เป็นสิ่งที่จะเล่าให้ได้นะครับสร้างความน่าเชื่อถือ นะฮะ การสร้างความน่าเชื่อถือเนี่ยมันคือผลงานนั่นแหละจริงๆแล้วอะว่า พูดแล้ว ทำได้หรือเปล่า นะฮะทำได้หรือเปล่า ผู้นำที่มี charismatic หลายคนอาจจะไม่ได้ทำได้ 100%แต่ตอนที่เขาทำไม่ได้เนี่ยเขาก็มีคำอธิบายด้วยนะที่ฟังดูแล้ว คุณจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสำหรับคนส่วนใหญ่มันฟังขึ้นระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้ข้อควรระวัง นะ charismatic leader เป็นสิ่งที่ดีแต่ควรระวัง 2-3 เรื่อง 1. มันเอาไว้ใช้หลอกลวงคนได้นะครับแชร์ลูกโซ่ ธุรกิจที่หลอกลวงคนทั้งหลายเนี่ยนะที่มีข่าวเพิ่งโดนจับกันไปเนี่ย charismatic leader ทั้งเลยล้วนๆลัทธิที่พาคนไปตายเนี่ยนะฮะหรืออะไรอย่างนี้นะ charismatic leader ล้วนๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ย คือต้องระวังนะครับ แล้วก็ อย่าลืม พัฒนาความรู้ความสามารถจริงๆด้วยอย่างที่บอก charismatic leader เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถนะ จริงๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมพัฒนาความสามารถจริงด้วยนะครับต้องรักษาความสมดุลระหว่างความมั่นใจกับการถ่อมตัว charismatic leader เนี่ยบางคนพอเป็นแล้วคนอวยเยอะเนี่ยก็ จะมั่นใจมากเกินไป นะครับแล้วก็ระวังการสร้างการพึ่งพาทางอารมณ์มากเกินไปอย่างที่บอก charismatic leadership เนี่ยมันเป็นการเล่นกับอารมณ์คน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพึ่งพาทางอารมณ์มากเกินไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเป็นเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการพัฒนานะแต่ว่า มันก็คุ้มค่าเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเริ่มทำให้คนเนี่ยฟังเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการจะ inspire ทีมการจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ charismatic leader จะทำได้ดีกว่า อยู่แล้วนะครับทีนี้ มาชวนมาคอมเมนต์กันว่าคุณคิดว่ามี อะไรอีกที่จะสร้าง charismatic leader ได้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามทาง YouTube เนี่ยเราก็มีกันแดดของศรีจันทร์นะครับ Milk Sunscreen 10 รางวัลนะครับเป็นไซส์จริงเลย 40 ml นะครับมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าคุณคิดว่ามีคุณสมบัติ อะไรของ charismatic leader ที่จำเป็นและมันอันตรายไหมถ้าเกิดว่า เรามีผู้นำที่มี charisma เยอะมากเลยแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะฮะแล้วจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวสมมูลจะเลือก ผู้โชคดีนะฮะแล้วก็ประกาศผลใน YouTube Community สัปดาห์หน้านะครับขออนุญาตส่งในประเทศไทยเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.